เขาเคยขึ้นกันอยู่เขาไปบับบัดเดียวขาเงาเงา ฮึบ หนึ่งสอง ฮึบ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเบิ่งขออีหยังกัน ขออีหยังกับพี่ออม จากก่อนใจสวย เสียงดีๆ เออ กินได้ให้เทิงกับใบตองเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่กำไลเด้อค่ะ ที่ อ่าฝากข้าวต้มนะคะ อันนี้ ข้าวต้มแล้วก็ขนมนะคะ ขนมหมก
สวยสวย
ผ่านช่องวาสนานะคะ มาให้
ขอบคุณครับ
สาวปีนะคะ เมื่อจ่อยข้าวเดียว แล้วก็ขอบคุณไข่นะคะ ไข่จากน้องเสกน้องสิทธิ์ไข่น้องเสกน้องสิทธิ์ <laughs>
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่สั่งให้นะคะ ไปถนัดข้างใดเอ้าคุณข้างใด วันนี้เราจะพาพี่อ้อมไปเที่ยวป่ากัน
เอายกขาพี่ขึ้น
เอาขึ้น เอายกขายกขาให้พี่ขึ้นเร็ว
ขึ้นได้บ่ล่ะขายัง
เอายกขา
เอาขึ้นเตะขาน้องขาหนึ่งเหยียบนี่ก่อนเออ
เตะ เออ เอาเตะ
ขาซ้ายเหยียบข้างหลังขาขวามาเหยียบข้างหลัง
เขาเคยขึ้นกันอยู่เขาไปบับบัดเดียว ขาเงาเงา ฮึบ หนึ่งสอง ฮึบ <laughs> ลุงกับว่ากล้าจับหลาน
นั่งนั่ง นั่งดีกว่า
ขึ้นได้บ่
ไอ้คนมันขึ้นบ่ได้
ขึ้นกลางได้บ้างหันนั่น เอานอนลงให้พี่ขึ้น <laughs> มาอยู่ในกกหลักก็ขึ้นกันได้เยอะ เอายืนยับไปไว้
เอา
เออยับ
นี่ขาเหยียบเลย
เอา
จับเสียก่อนเด้อ
<laughs> จับเสียกไว้น้ำน้องสิลุกนั่น <laughs>
โอ้ย
ขาเงาเอ้ย ขาเงาแต่ว่าขึ้นสร้างบ่ได้ว่าสิไปตั้งใดนั่นไปพุ่นลูกไปพุ่นไปให้พี่ไปกินหญ้าพุ่น ฮะแม่พาไปกินหญ้า
มา
ไปเที่ยวป่า ไป <laughs> พาพี่อ้อมไปหมุนป่า <laughs> ไปเที่ยวป่าไปเที่ยวป่า
มามามาต้อง <laughs> กลับไปงานไหมมาพี่พี่
สิสิพาพี่อ้อมไปหมุนใหม่เลยไปหมุนป่าเลยวันนี้
มา พี่พี่พี่ไปกินข้าวไปกินหญ้าอยู่ตรง
มามามาไปกินหญ้าดีกว่า
ไปบุญมา
<laughs>
ลูกสาวบ่ ร้านครับ
วันก่อนนะคะวันก่อนก็เป็น แท็กซี่นะคะรถเด้อรถเด้อข้างหลัง แท็กซี่ให้พี่อ้อมได้นั่งนะคะ เข็นแท็กซี่ ขึ้นเครื่องว่าสั่น งานนี้พี่อ้อมก็ได้นั่งหลังนะคะ พากันไปใส่นอ สิไปกินหญ้าปองใดนอ
ครับ มันคือกระดิ่งอันนี้
เป็นไงบ้างสูงไหม สูง
ปวดดากอะ
ปวดดัง
นั่งข้อพอนจะค่อยบ่อน
นั่งว่าท่านพ่อตอนไหนเลยปวดตูดแล้ววันนี้
นั่งหลังเป็นผูกนั่งข้อ
หนังสั่งหลังหลังเป็นขู่เด้หลังมันแหลม โอ้
แหนมตุ่มใส่แหนม
ไปทางดอย
โทษ
มาปะกันอีกแล้วว่าจะพาไปกินหญ้าน้ำปลานี่ นี่ บ่น้ำทางจังสินี่แหม่ พาไปเล็มหญ้ากินไปกินหญ้าแน่บ่มีหญ้ากินเนาะ
ครับอาจารย์สวยอาจารย์ไม่กินยัง
<laughs> อืม ไป
น้องสี เธอก็เก่งกล้านะมาจอดรถขวางทางเขาเนี่ยเก่งมากเลยนะจะเป็นเจ้าถิ่นนะ
รถพ่วงค่ะ
สาวๆนั่งก็
ซาเล้งพ่วงซาเล้งพ่วงค่ะคุณ
เก่งจังเลยพี่ใหม่
เอาไปป้องใดนั่นอ่า กะสิลงไปป้องนี่น้ำกันบัดนี้เอาไปตามพ่อหมุนไป ตามไปดูพ่อหมุนจะไปไหน เราต้องตามไป หาลักกินหญ้า หญ้าเจ้าของพ่อมีนอก็ไปหาลักกินหญ้าตัว
แล้วจะกินหงายแจ็คจะคืออันนี้
ได้เที่ยว ถ้าเขาป้าแล้วแล้วแต่สิไปแล้วเนาะบัดนี้เฮา ปล่อยเลยบัดนี้ปล่อยให้พี่อมพากันไปเลย
ภาพหมดป้าผมใจบุ
ไปหมุนปลาไฟเด้อ วาย แต่สิพาไปหมุนปลาไฟเนาะเต้ามิ่งก็มานะคะ ตามกันมาออกมาเจอกันพอดี ออกมาจากซอยเจอกัน
นี่หมุนเราขยาไปใส่สวนเรา
สวนเราอยู่หม่องใดอ่ะ
กันสวนละสวนทั้งที่ดีเนาะ
โอ้มันมีหญ้าอยู่ตีสวนบ้างนี่
ไปแล้ว สวนละกี่มาก
ไปปล่อยลุยสวนเจหมุนรถเฮา นี่หญ้างามๆนี่คุณ เหล่าเลย สิกินบ่นี่
อาการกินบ่ล่ะ ไอ้สีมาได้น้ำเขาบ่ล่ะ เอาล่ะมี
ไอ้กินเบิ้ง อยู่บ้านว่ามีหญ้ากินนั่น เอาโลดลุยเลย ลุยเลย งูมีการผายล่มอีกมิ่งเอ้ย <laughs> พาน้องมากินหยางหรือพามาหยางชมสวน ฮะ พาน้องมาหยางชมสวนตัวขัน
กินกินกินลูกกิน
เนาะโอ้ยหยาบกันแม่นเอาแม่ตายเขามานี่กินดีเด้อนี่
แม่นถ้าว่าสร้างไงมันกินดีหมดล่ะ
หยามันแห้งดีแม่มันกินดีแม่ พาไปยางวังหันเนาะกินเนาะ
พามิ่งไปมุ่น เข้าหารถจักมือพามิ่งไปเล่นมุ่นบ่
โอ้ไปมือใดล่ะ
ไปหากินยาแม่จักแล้วชวนกันไปสั่นพี่น้อง
เอารถผู้ใดล่ะ
สิได้รถใส่ละบัดนี้
สิได้รถตายไป
เนาะ
กันมีรถไปของมันแม่น
ฉันมีรถไปเอาไปลงไว้เลยกินอิ่มจังเข้ามาบ้าน
เอ้ยเล่นน้ำพร้อมพุ่นแล้วเนาะ
อืม เออ
กินหญ้าแล้วก็เล่นน้ำพร้อม
หญ้าหลายหลายหญ้ามกเตาหญ้าใบไผ่นั่นแหละ
จี โอ้คือบ่ตัดมาขันตัดบ่ได้จี
ตัดมาจังไดมันแห้งแล้ว
โอ้
มื้อนั้นมันก็ไปเช่ากินเลยแหละวันนี้
โอ้
เออ
เอาโอ้ไม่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  ฟ้าปีเขาปลาละพุ่น
โอ้โอ้
สรุปมาบ่กินหญ้าตัวนี้ โอ้ มาเที่ยวป่าซื่อๆ <laughs> ไปหาแง่ไข่มดแดงเถอะ
ส้มปลาส้มดง เก็บเอาแน่นี่ยอดผักกระโดนนี่
อัน
คืองาม
งามตัว ไปตลาดเนาะเห็นเห็นเห็นอันไข่มดแดงไหมโอ้ยพี่ออม <laughs> โอ้ โอ้มาย่างชมสวนซื่อๆตัวนี้ หญ้าว่างนี่ดินเขาดีบ่มันบ่แห้งแหม ฮิวเม่งก็พามาเที่ยวชมสวน <laughs> มาเล่นน้ำปลาน้ำดงไป เออดึงจักหน่อยในเด้อว่าสัน อืม แซบแซบแซบอือเอา
อืมอืม
เอา
อืมอืมสิไปใช้สิไปใช้
อืม
บ่ค่อยกินบ่ค่อยมาหมองเจ้าของกินแหม่
อืม
เพราะว่า บางอย่างเขาเกิดงามเนาะ
งามยังวางอ่ะ ดินเขาจังได้ดีเถอะ
โอ้ยเนี่ยเขาเกิดงาม
ของยายซุนเด้อก็งามงาม
อืม
มันกำลังเกิดแต่ว่างามงาม
อย่าไปกินหญ้าเพิ่นเถอะ มุ่นปุ้ยมุ่นปุ้ย
โอ้ยหยาหน่อยเพิ่นหยาหน่อยเพิ่น มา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  ว่ามือนี้มีองค์กลักษ์มานำแต่นี่ ซื้อมือคือบ่เห็นมือนี้คือเห็นมานำ อืม งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่ เอ้ามันไหลมาจังได <laughs> เป็นไหลมาจังไดนั่นฮะ อ่า
โอ้ย
<laughs> จอบลอยมาแต่ตอนใด <laughs> เป็นไงหนู
ถ่ายคลิปบ่ ถ่ายคลิปคือกันล่ะเดี๋ยว เรา
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแม่แม่บ๊ายบายจ้า
เวลาสิกลับมา